ในช่วงหน้าหนาวการดำเนินชีวิตลำบากขึ้น ไกลออกไปทางตอนเหนือ ยังมีญาติสนิทของกวางคือคาริบู พื้นดินแห่งนี้เต็มไปด้วยเขากวาง มากกว่า 20 ปอนด์ที่รวมกันอยู่บริเวณนี้เป็นประจำทุกปี กวางตัวผู้จะเริ่มสร้างเขาใหม่ทุกฤดูใบไม้ผลิ เป็นการเปลี่ยนแปลงสภาพร่างกายอีกรูปแบบหนึ่ง เขากวางเป็นเนื้อเยื่อที่มีชีวิต ตัดสลับกับเส้นทางเดินของเลือดและจุดปลายประสาท เป็นพื้นผิวเปราะบางที่สุดที่เรียกว่ากำมะหยี่ คาริบูแต่ละตัวจะมีรูปแบบสัญลักษณ์เฉพาะ ซึ่งสามารถเจริญเติบโตต่อไปได้อีกเมื่อหลายปีผ่านไป จึงไม่ใช่เรื่องน่าแปลกสักนิดที่มันมีเขางอกขึ้นมาใหม่เหมือนเขาเดิมเป็นประจำทุกปี เมื่อเขากวางหยุดการเติบโตในหน้าร้อน ก็จะมีการเปลี่ยนแปลงสภาพร่างกายในส่วนอื่น เมื่อส่วนเป็นกำมะหยี่ตายไปและลอกหลุดจนทำให้มันมีสภาพหลุดลุ่ย ตัวผู้ทุกตัวจึงสวมมงกุฎกระดูกที่ไร้ซึ่งความรู้สึก การต่อสู้กันก็เป็นเหตุผลหนึ่งที่ทำให้เกิดการเปลี่ยนแปลงแก่ร่างกาย และช่วยไขปริศนาให้เราในเรื่องของการผลัดหนังกำมะหยี่ คุณไม่สามารถลงสู้ศึกได้ถ้าดาบของคุณไม่แกร่งและคุณอ่อนไหว สัตว์บางชนิดจึงสร้างส่วนหัวเพื่อใช้เป็นอาวุธทุกๆปี ขณะที่บางตัวแค่ปีเดียวเมื่ออยู่รวมกัน คาริบูตัวผู้จะรวมกันเป็นฝูง เมื่อมันต้องเปลี่ยนแปลงร่างกายเพื่อสู้ศึก สัตว์บางตัวเปลี่ยนสภาพอวัยวะส่วนหัว ตัวอื่นเปลี่ยนสภาพจากภายใน การปรากฏตัวของตัวผู้จะเปลี่ยนแปลงบุคลิกของมันทันที เมื่อได้พบกับสมาชิกของสัตว์ชนิดนี้ บางครั้งมันต้องอาศัยออสตินพาวเวอร์ โอ้ว่าไงยาหยี มันภูมิใจที่ได้เป็นเจ้าของฝูงสัตว์บริเวณ1 ตารางฟุตของทะเลสาบ และเพื่อความสำเร็จ หรือว่าเป็นเพราะตัวมัน แถบสีดำของมันและสีสันสะดุดตา จึงเป็นสัญลักษณ์ของผู้ครองพื้นที่ ใกล้ๆกับตัวผู้นั้นมีสีทึมๆของตัววันนาเบ้ จริงๆแล้วมันมีลักษณะเหมือนตัวเมียมาก ถ้าปลารู้สึกอิจฉาตัวนี้ก็คงอยากได้ชีวิตของเพื่อนบ้าน สัตว์ตัวผู้หนุ่มโสดตัวนี้พยายามเกลี้ยกล่อมตัวเมียให้สนใจ ซึ่งดูเหมือนว่าครั้งนี้มันจะประสบความสำเร็จ หลังจากกินอาหารเสร็จสรรพคู่ของมันก็พร้อมจะวางไข่ มีแค่ตัวเดียวเท่านั้นที่รอด วานาเบ้จะเปลี่ยนสีของมัน ให้มีสีสันเพื่อเตรียมเปิดศึก เมื่อวานาเบ้ชนะ ชัยชนะนั้นก็แปรเปลี่ยนสภาพร่างกายของมัน ให้มีสีสันสดใส มันปรับเปลี่ยนตัวเองเสียใหม่ให้สมฐานะและศักดิ์ศรีเมื่อก้าวขึ้นมาเป็นผู้ชนะ การเปลี่ยนแปลงส่วนใหญ่เกิดภายในร่างกายของมันโดยตรง ใน1 สัปดาห์ อวัยวะสืบพันธุ์จะหนักเพิ่มขึ้น30 เท่า และพื้นที่ของสมองส่วนใหญ่จะมุ่งไปที่การสืบพันธุ์ และจะมีปริมาณเนื้อที่สมองส่วนนั้นเพิ่มขึ้น8 เท่า เตรียมพร้อมเต็มที่สำหรับการสืบพันธุ์ตามธรรมชาติ สมองส่วนนี้จะทำหน้าที่ชี้นำมันในการผสมพันธุ์ มันจะเกี่ยวตัวเมียด้วยมาดแมนและครีบหางที่สวยงาม แต่ยังไม่มีตัวผู้ตัวไหนที่ทำให้สำเร็จ เจ้าของใหม่จะเจอบทเรียนราคาแพงของการไม่รักษารังของตัวเอง เพราะตัวผู้ที่ยังโสดมักใช้เป็นเรือนหอชั่วคราว เพื่อนบ้านเริ่มจู่โจม ผู้ครอบครองหน้าใหม่ปราชัย พวกมันเปลี่ยนสีฉับพลัน ต่อมอวัยวะสืบพันธุ์และพื้นที่สมองในส่วนของการสืบพันธุ์หดตัวลง มันเข้าไปร่วมในขบวนวานาเบ้